ตอนนี้ถูกเมินนะครับนิ่งเฉยอ่ะผมนอนร้องไห้ทุกวันนะครับปรับปรุงตัวเองหมดแล้วแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับคืออธิบายงี้ กรณีปรับปรุงตัวเองเนี่ยมันดีขึ้นสำหรับคุณคนเดียวหรือเปล่าความสัมพันธ์แบบต่างคนต่างเงียบเนี่ยมันจะค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆหากคุณไม่มีวิธีการจัดการครับหนึ่ง คนที่ต่างคนต่างเงียบคุณต้องใช้โซเชียลมีเดียเป็นสมรภูมิรบที่สำคัญที่สุด คนที่ไม่เล่นโซเชียลมีเดียไม่ชอบโพสต์ภาพอะไรไม่ชอบถ่ายภาพไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบอัปเกรดชีวิตของตัวเองยังไงก็ตามแต่สุดท้ายเดี๋ยวได้เลิกกันจริงสองครับคุณต้องโชว์ชีวิตของคุณที่ดูดีมากขึ้น คนต่างคนต่างเงียบมันเป็นเพราะอีกฝ่ายมันเงียบเพราะมันคิดว่าเดี๋ยวคุณต้องไปง้อมัน แล้วคุณก็เลือกเงียบเพราะคุณก็คิดว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายมันต้องมาง้อคุณเมื่ออีกฝ่ายต่างรอให้ไอ้ฝั่งโน้นไม่มาง้อแต่ฉันก็ไม่ง้อมันหรอกคือมันสาดอีโก้ใส่กันการทำให้อีกฝ่ายมันต้องยอมลดอีโก้ของมันแล้วต้องมาง้อคุณ มันคือการอะไรครับมันคือการที่คุณอัพคุณค่าของตัวเองขึ้นมาให้เหนือกว่าแล้วมันจะยอม แต่วันนี้ถ้าคุณไม่อัพคุณค่าและคุณยังอยู่แบบเดิมมันก็ต้องชนกันอยู่แบบนี้ครับคุณต้องปรับตัวเองหรือ position ของตัวเองให้มันเลอค่าขึ้นมาครับแล้วมันจึงจะเป็น under มันจึงจะยอมคุณเพราะวันนี้ส่วนแรกต้องปรับเรื่องของบุคลิกภาพสองครับคนจะยอมง่ายกว่าถ้าเขารู้สึกว่าคุณเป็นที่ต้องการของคนอื่นด้วย แต่คนมันจะไม่ยอมถ้ามันรู้สึกว่าคุณไม่มีทางไปแล้วชีวิตจะต้องจบอยู่กับเขาคนเดียววันนี้มีหลายคนนะใช้ชีวิตอยู่กับแฟนสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมนะวงวานว่านเครือต่างๆพวกนี้เราตัดหมดครับเราต้องการพิสูจน์ตัวเองให้อีกฝ่ายเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมฉันเนี่ยรักคุณคนเดียวฉันใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะเพื่อนๆของฉันฉันก็ไม่ออกไปไหนฉันอยากอยู่กับคุณคนเดียวเพราะฉันรักคุณวันหนึ่งพอต่างคนต่างเงียบอีกฝ่ายมันรู้ทันทีว่าเอาคุณไม่มีทางไป คุณไม่มีเพื่อนที่ไหนคุณไม่มีใครคบคุณไม่คบเพื่อนนะอีกฝ่ายมันก็จะยิ่งเงียบมากขึ้นอีกครับเพราะอะไรครับเพราะมันรู้ว่าคุณจะต้องเดินเกมยังไงแต่ถ้าวันนี้คุณเปิดตัวเองหน่อยโทรหาเพื่อนหน่อยนะนอกจากว่าเพื่อนสมัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยนะมันนะจากโลกนี้ไปหมดแล้วอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ครับถ้าคุณยังมีเพื่อนอยู่กรุณาโทรหาเพื่อนบ้างกรุณาออกสังคมบ้างกรุณาปาร์ตี้บ้างกรุณาทำให้เขาเห็นว่าอ๋อคุณมีเปอร์เซ็นต์นะที่จะมีโอกาสเจอคนอื่นที่ดีกว่าเขานะคุณยังออกไปเที่ยวนะคุณยังมีเพื่อนยังมีสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เขาเห็นว่ามันไม่ใช่ว่าคุณมีเขาคนเดียวคุณก็มีโอกาสเจอคนอื่นครับมันจึงจะทำให้คนเนี่ย สนใจในตัวของคุณมากขึ้นครับและมันมีอีกทริคหนึ่งครับทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีความทันสมัยใช่เลยครับแฟนของคุณอาจจะเป็นคนที่คร่ำครึโบราณไม่รู้จัก AI ไม่รู้จัก ChatGPT นะครับไม่รู้จักคลาวด์อะไรต่างพวกนี้นะครับแล้วคุณพยายามโชว์ในเรื่องของ ความทันสมัยมากขึ้นว่าเนี่ยคุณเล่นเป็นนะคุณทำเป็นเอ้ยคุณดีใจจังเลยพออีกฝ่ายมันมาเห็นเนี่ยมันเห็นว่าคุณมีความทันสมัยมากขึ้นมันจะรู้สึกว่าตัวเองตกยุค พอมันรู้สึกว่าตัวเองตกยุคเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า กลัวว่าชีวิตของคุณจะมีความสุขมากกว่า กลัวว่าชีวิตของคุณเนี่ย จะ happy มากกว่า กลัวว่าคุณจะเจอคนที่ดีกว่า กลัวว่าชีวิตของคุณจะก้าวหน้ามากกว่า มันจะยิ่งมีความอยากได้คุณมากขึ้นครับเรื่องนี้ไปทบทวนอยู่ในคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟน และทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า ยิ่งเฉพาะคนที่เงียบกันมานานๆแล้วนะครับเริ่มเข้าเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนไม่ติดต่อกันมานานๆเนี่ยอันนี้ต้องรีบใช้สั่งจิตแฟนเก่า ก่อนที่เกิด เหตุการณ์อุบัติเหตุเช่นอะไรครับเขาไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคุณ เขาไปถูกใจคนใหม่ เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่างๆพวกนี้ที่มันมีโอกาสที่คุณจะใช้เทคนิคได้น้อยแล้วอะถ้ายังมีโอกาสรีบใช้ครับ ก่อนที่คุณจะต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต้องไปลองผิด ลองถูกไปเริ่มสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างครอบครัวใหม่แล้วก็ตามแต่ 40 พฤติกรรมทำให้แฟนมองว่าเราคือรางวัลชีวิต แล้วคุณจะได้ทุกอย่างครับ ให้พิมพ์รหัสรางวัลตามด้วยหมายเลข1นะครับ รางวัล 1 แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งไปให้ครับ วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ